สวัสดีครับสวัสดีครับ มาพบกันแล้วสำหรับคลิปของชาวราศีมังกรเนาะ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงผมเบาเพราะผมตะเบงเสียงไม่ได้ ผมไม่ค่อยสบายครับ หลายวันแล้วด้วย แล้วก็มีปัญหาอะไรต่างๆนานามากมาย ปัญหาส่วนตัวเยอะแยะทำให้คลิปออกมาช้า ใช้คำว่าช้ามาก ขออภัยด้วยครับ บางคนคิดในใจเนาะ มึงไม่ทำไมไม่ออกคลิปซะ สักสักกลางเดือนหรือปลายเดือนเลยเนาะอืม <laughs> ขอโทษทีครับ วันนี้เป็นวันที่เก้าแล้วเนาะเก้ากุมภา ช้ามากจริงๆ ขออภัยด้วยครับ มันมีปัญหาส่วนตัวหลายอย่างมาก และและงานงานดูดวงส่วนตัวที่เข้ามาเยอะ ใช้คำว่าเยอะมาก และบวกปัญหาส่วนตัวเข้าไปอีก โอ้โห มันรุมมาตุ้ม ผมไม่ได้นอนเลยดูหน้าผมเนี่ย ผมแทบไม่ได้นอนเลย วันวันหนึ่งนอนแค่สองสามชั่วโมง แล้วก็เครียดอีก เอาไม่เป็นไรครับ เอาเรื่องส่วนตัวมาพูดทำไมเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก็เลยจะอธิบายเหตุผลไงว่าทำไมถึงช้า ขออภัยชาวราศีมังกรด้วยนะครับ ที่ให้รอคลิปนี้นาน โอเคเข้าเรื่องเลยเนาะ ชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดในเดือนมกราคมนะ อย่างที่ผมบอกทุกๆคลิปว่าผมไม่อิงลัคนาไม่อิงศาสตร์ ไม่อิงวันเดือนปีเกิดของญี่ปุ่นจีนเกาหลีอะไรทั้งสิ้น ผมอิงเดือนไทย คุณเกิดเดือนไหน คุณดูคลิปเดือนนั้นไปเลยนะ อืม มันง่ายดี มันง่ายสำหรับการสื่อสาร ง่ายสำหรับการฟัง ง่ายสำหรับการดู ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เกิดเดือนไหนก็ดูคลิปเดือนนั้น ผมยึดตามเดือนไทยเนาะ อืม โอเค คนที่เกิดในเดือนมกราคมคือ ชาวราศีมังกรในเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก มันจะเป็นเช่นไรสำหรับคุณความรักในเดือนนี้อ่าคนโสด <coughs> ขออภัยครับ <coughs> เอาคนโสดก่อน คนโสดสนิท และคนโสดไม่สนิทอ่าโสดสนิทก็คือไม่มีใครเลยกับโสดไม่สนิท คือยังมีพันธะกับใครอยู่ หรือยังมี มีความผูกพันกับใครอยู่ หรือ เพิ่งเริ่มคุยกับใครสักคนในระยะหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้คบหากันเป็นแฟนแต่เริ่มคุยคุยกับใครบ้างแล้วเอออันนี้นะผมเอาจับมารวมไม่เป็นก้อนเดียวกันเลยนะโสดจำพวกเนี้ย อ่ะโสดจำพวกที่ไม่มีใครก่อน โสดจำพวกไม่มีใครนี่ถ้าลองจะลองคิดจีบใครในเดือนนี้นะ มันก็ค่อนข้างแล้วแต่นะมันโอเคอะไม่ว่าคุณจะอยู่วงการไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียน ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะอยู่อะไรยังไงก็ตามแต่ภายในเดือนนี้ผมว่าน่าจะมีใครสักคนที่ถ้าคุณปรารถนาความรักนะ ถ้าคุณมองใครสักคนที่คุณสนใจ ก็มีโอกาสที่จะ คุยได้ อันนี้คือ step ของคุณคือโสดโสดสนิทไง เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณต้องคุยก่อนอ่า นะมันได้ได้แค่คุยเดือนนี้อ่ะพูดตรงๆว่าได้คือเดือนเดือนนี้ได้แค่คุยจริงๆได้แค่มองได้แค่คุยจริงๆอ่ะแต่อาจจะเจอแล้วล่ะเออหมายถึงชาวราศีมังกรที่โสดสนิทนะนะ อืม step ของเดือนนี้ของคุณคือได้คุย ถ้าอยากจะคุยนะถ้ากล้าหน่อยนะเพราะว่าชาวราศีมังกรเนี่ย เป็นพวกทึนทึกผมบอกตรงๆว่าเป็นพวกทึนทึก ทึนทึกคืออะไรทึนทึกคืออยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะเป็นคนยึดมั่นอุดมการณ์เดิมๆของตัวเองอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น นะครับ ถ้าเขายังโสดเขายังไม่คิดมีใครเขาก็ตึงไปอย่างนั้นแหละเขาก็อยู่ได้นี่เนี่ยใช่ไหมล่ะเขาก็อยู่ได้เขาไม่ตายซะหน่อยอยู่เป็นโสดมันไม่ลำบากอะเนาะมันไม่ต้องมีภาระอะไรแต่ถ้าเขาอยากจะมองใครในเดือนนี้คุณที่เกิดราศีมังกรผมคิดว่าจะเริ่มเจอใครสักคนถ้าอยากจะมีความรักนะจะเริ่มเจอใครสักคนในวงการงานที่ทำงานหรืออะไรต่างๆนานาที่คุณออกไปเจอออกไปพบเจอ แต่ผมบอกว่าถ้าคุณจะขยับ step ของคุณนะพวกโสดสนิทนะถ้าจะขยับขยับ step ขึ้นมาเดือนนี้คุณได้แค่คุยกับติดต่อเท่านั้นเองแต่ก็ดีเนาะเป็นเป็นก้าวแรกไงเออโอเค สำหรับคนโสดสนิทนะส่วนคนโสดที่มีพันธะ เคยมีแฟนมาเคยมีอะไรมายังติดต่อแฟนอยู่หรือคนโสดที่ กำลังเริ่มจีบใครสักคนเริ่มคุยกับใครสักคนแล้วเออ อยากจะขยับความสัมพันธ์ มีโอกาสเหมือนกันเดือนนี้ผมคิดว่ามีโอกาส แต่ผมเตือนอย่างที่ผมเตือนทุกคลิปว่าวัยรุ่นนะถ้าเกิดราศีมังกรนะ ผมคิดว่าผมห้ามไม่ได้แน่นอนแต่ผมคิดว่าเดือนนี้มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะขยับไปข้างหน้า ด้วยการใช้ข้ออ้างวันวาเลนไทน์เหมือนกับราศีอื่นๆราศีอื่นๆที่ผมได้เตือนไปแล้วใช่มีโอกาสได้ขยับความสัมพันธ์ แต่จะดีจะร้ายมันอยู่ที่อนาคตเนาะบางคนนะเสียในสิ่งที่ไม่ควรเสียในวันพิเศษ แล้วมามาเสียใจมาคิดเล่าที่หลังว่า เอ๊ พอเลิกลากันไปบอกโอ้ไม่น่าให้ไอ้เฮียนี่ไปเลยเนาะบางทีเนี่ยไม่มันไม่คิดไงบางทีวัยรุ่นมันไม่คิดอะไร เพราะฉะนั้นพี่เตือนแล้วนะถ้าวัยรุ่นคนไหนมาฟังคลิปนี้เกิดราศีมังกรก็จงระวังเพราะว่ามันมีความคืบหน้าในความรักในเดือนนี้อืมแต่จะดีหรือร้ายก็อยู่ที่ตัวเราเองมันดีแหละมันดีสำหรับเราในตอนนี้ไงมันดีสำหรับเราในตอนนี้เพราะเราได้คืบหน้ากับแฟนแต่ว่ามัน จะชัวร์หรือเปล่าเราชัวร์กับเขาหรือยังอ่าเราเราแค่คุยมาแค่ระดับหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นถ้า คุณ อันนี้พูดถึงวัยทำงานบ้างละถ้าคุณแบบเริ่มชอบใครแล้วคุยกันมาระยะหนึ่งแล้วคุยกันมาพักหนึ่งแล้ว คุณลองชวนดิคุณลองชวนเขาอย่างเดือนเนี้ย เป็นเดือนแห่งความรักนะผมไม่จำกัดเฉพาะวันวาเลนไทน์คุณลองชวนคุณลองพูดจาว่าเออ เหมือนที่แนะนำทุกราศีแหละคนโสดที่คนโสดที่ถ้าจะมีความคืบหน้าไปในทางที่ดีคุณต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจของคุณออกเองออกมานะ ช่วยเหลือเขาทางด้านการงานช่วยอะไรต่างๆอยู่ใกล้ชิดถ้าอยู่ใกล้ชิดกันยิ่งดีนะพยายามแบบ เทใจให้เขาให้เขารู้ทันทีว่าคุณชอบเขาจริงๆแล้วจะเริ่มจีบกันจริงๆแล้วไงเออแบบจะเริ่มแบบจะเริ่มจีบคุณจริงๆแล้วนะ ไม่คุยไม่อะไรแบบทิชชิ่งทิชชิ่งอย่างนี้แล้วนะแบบเออแบบมัน คุยกันผ่านโซเชียลหรือคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันไม่ชัดเจนนาทีเออ ก็รู้แหละว่าตั้งท่าจะจีบอะแต่มันยังไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเดือนนี้มันมีโอกาสที่ดีสำหรับคนโสดประเภทนี้โสดประเภทที่มีใครอยู่หรือแบบมีอะไร มีความสัมพันธ์กับใครอยู่หรือแบบคุยคุยกับใครอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันน่ามันเหมาะกับการเดินหน้าลองดูนะครับอาจจะเป็นโอกาสที่ดีผมไม่ยังไม่บอกนะว่าดีสุดๆอะผมไม่บอกแล้วว่าดีสุดๆสำหรับเดือนนี้ราศีมังกรแต่มันดีแล้วอะมันมีโอกาสที่ดีเข้ามา มันไม่ได้ดีสุดๆแต่ทำไมจะไม่คว้าไว้ล่ะถึงถึงจะไม่ดีสุดๆแต่มันก็เป็นโอกาสใช่ไหมล่ะเออ ถ้าอยากมีความรักก็ลุยนะครับถ้าอยากให้เขารู้ใจเราทันทีก็ลุยมันเป็น step เริ่มแรกมันเป็น step แรกเริ่มเหมือนคล้ายๆกับคนโสดสนิทนั่นแหละเออมันเป็น step แรกเริ่มแต่เพิ่นคุณคุยมาก่อนหน้านี้แล้วไงคนโสดสนิท เขา step แรกในเดือนนี้ของเขาคือการคุย อ่าแต่คุณเนี่ยคุยมาก่อนแล้ว step step ต่อไป step แรกเริ่มของคุณก็คือ การคบ อืมการเปิดตัวคบหาการแบบลองคบหาดูเลยเออมันเป็น step นะโอเค และถ้าถามถึงคนที่มีคู่แล้วล่ะคนที่แต่งงานแล้วคนที่มีคู่แล้วคนที่มีพันธะแล้วคนที่อยู่กันมานานแล้วหรือคนที่ไม่ต้องแต่งงานก็ได้แบบเป็นมีคู่เป็น คู่ผัวตัวเมียหรือเป็นแฟนกันแล้วเงี้ยเป็นแฟนแบบเออคนอื่นเขารับรู้ว่าเราเป็นแฟนกันแล้วอยู่ด้วยกันมาแล้วเงี้ย ผมบอกผมก็คิดว่าเดือนนี้มันก็ ไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆนะบางคู่บางคู่อันนี้ผมบอกบางคู่นะ บางคู่ก็ จะ กระชับความสัมพันธ์โดยการไปเที่ยวกันโดยการไปอะไรกันโดยการไปนู่นไปนี่กันบางคู่นะผมบอกเลยบางคู่จืดจืดสนิทมานานแสนนานแล้วนะแบบจืดสนิทมาแบบ รับรู้ด้วยความรู้สึกของตัวเองอะว่า แฟนฉันนี่ไม่เหมือนเดิมหรือแฟนฉันนี่มัน มันมีอะไรอยู่เปล่าว่ามันมีลับลมคมในหรือแฟนฉันมันเป็นยังไงว่าทำไมมัน มันไม่มีความแบบคืบหน้าอะไรขึ้นมาเลยในชีวิตอะมันจะไปเดินหน้าหรือจะถอยหลังต่อไปมันจะถอยหลังหรือจะเดินหน้าก็เดาไม่ถูกแต่เดือนเนี้ยมัน มันเหมือนมีอะไรสักอย่างที่ เขาจะทำให้คุณน่ะสบายใจนะหมายถึงว่าแฟนคุณน่ะ แฟนชาวราศีมังกรนะแฟนของคุณจะทำให้คุณสบายใจหรือมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณค่อนข้างสบายใจภายในเดือนนี้ไม่ถึงกับสบายใจมากแต่ค่อนข้างสบายใจเพราะทำไมทำไมบอกว่าไม่ไม่ค่อยสบายไม่ถึงกับสบายใจมากอืมเพราะว่าคุณบางทีคุณชาวราศีมังกรน่ะอาจจะสงสัยอะไรบางอย่างในตัวแฟน นะ หรือ ในทางกลับกันที่ผมเคยพูดว่าเรื่องไพ่ดิ้นได้ใช่ไหมในทางกลับกันคุณนั่นแหละคุณชาวราศีมังกรนั่นแหละ คุณเองนั่นแหละชาวราศีมังกรน่ะที่ไปทำอะไรไว้นะแล้วพยายามกบเกลื่อน กบเกลื่อนแฟน ด้วยการทำดีให้ในช่วงวาเลนไทน์โดยการมอบความรักให้ในช่วงนี้เออเพื่อกบเกลื่อนอะไรบางอย่างอ่านะอันนี้ผมอธิบายถึงบางจำพวกนะแต่บางจำพวกก็ไม่ใช่บางจำพวกก็ไม่มีอะไรกันไม่มีเรื่องมือที่สามไม่มีอะไรกันแต่ความรักมันจืดจางไปเองเออความรักมันจืดจางไปเองเพราะอยู่ด้วยกันมานานไงและชาวราศีมังกรค่อนข้างทึนทึกอยู่แล้วไงอย่างที่ผมพูดไปมันค่อนข้างทึนทึก มันจะอยู่อย่างนั้นอ่ะ บึ้งบื้ออยู่งั้นบื้อในความรักอย่างนั้นอ่ะเออมันมันก็เหมือนจะรักกันดีนะแต่ว่ามันก็ เหมือนไม่มีการพัฒนาไงไม่มีการเติมรสชาติให้ชีวิตไม่มีการอะไรทั้งสิ้น มันเลยเกิดความเฉยชาและบางคนก็เกิดบางคนในครอบครัวไม่รู้ว่าเป็นเขาหรือคุณนะ มันก็เลยแบบ อยู่กันมาอย่างนี้มันเบื่อมันเซ็งมันก็เลยมองไปที่อื่นบ้างไง นะผมถึงบอกกับปัญหาโดยรวม ใครที่เคยดูคลิปราศีมังกรรายปีจะรู้ไง ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นในปีนี้เนาะเพราะฉะนั้นผมไม่พูดดีกว่า นะเพราะฉะนั้นเดือนนี้มันเป็นช่วงเวลาและโอกาสที่ค่อนข้างจะเออโอเคสำหรับชาวราศีมังกรที่มีคู่ที่มีแฟนที่มีอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเดินหน้า ทำให้ครอบครัวมีความสุขก็จงรีบทำนะเพราะถ้าเลยเวลานี้ไปก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูดวงเดือนหน้าต่อว่ามันจะเป็นยังไงเป็น step step ไปเนาะโอเคเดือนนี้มันโอเคเดือนนี้มันแบบไม่โอเคมากแต่ก็พอพอทำให้ชาวราศีมังกรและแฟนของชาวราศีมังกรรอดไปได้อีกเดือนหนึ่งนะ นะครับ ถ้าใครไม่มีปัญหามือที่สามไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ความรักที่จืดสนิทมาก่อนหน้านี้ มันก็จะ เหมือนมันค่อยๆฟื้นขึ้นนิดนึงเออหมายถึงว่าไม่สุขมากหรอก แต่ก็มีครอบครัวมีกันและกันมีเราสองคนก็โอเคเท่าที่มีความสุขเท่าที่ได้ก็เพียงพอเนาะขอให้เป็นความสุข คนที่อยู่ในครอบครัวคนที่เป็นครอบครัวกันเนี่ย ส่วนมากไม่ต้องการความสุขแบบเลิศเลอ perfect สูงล้ำอะไรมากหรอกขอให้ครอบครัวอยู่กันเป็นสุขไม่ทะเลาะกันแค่นั้นก็พอใจแล้วเนาะไม่ทะเลาะกันไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามาก็พอใจแล้วเพราะฉะนั้นราศีมังกรบางจำพวกบางครอบครัวบางกลุ่มบางคนบางคู่ ที่อยู่ด้วยกันแล้วคบกันเป็นแฟนแล้วไม่ต้องแต่งงานก็ได้เอออะไรก็ได้ที่เป็นที่อยู่ด้วยกันมาแล้วแล้วกันนะเออ บางคู่จะมีความสุขในเดือนนี้ ถึงสุขไม่มากแต่ก็สุขใจ โอเคนะครับแต่บางคู่ จะมีใครไม่คุ้นกับเขาพยายามทำอะไรที่กลบเกลื่อนความผิดของตัวเองอยู่กลบเกลื่อนสิ่งที่ตัวเองทำไว้บางอย่างอยู่นะ โดยการทำดีกลบเกลื่อนแต่มันก็ดีแหละมันก็เหมือนแบบ แก้ผ้าหน้ารอดไปแต่ก็ ทำทำให้ชีวิตรักในเดือนนี้รอดไปได้อีกเดือนนึงเออนะเหงื่อแตกเหมือนกันนะกว่าคุณจะเอาตัวรอดเดือนนี้ไปได้หมายถึงว่าจำพวกที่มีปัญหาบางอย่างซ่อนเร้นไว้นะโอเคครับ ชาวราศีมังกรขอให้เดือนนี้มีความสุขมากๆนะ ดูแลตัวเองดูแลหัวใจกันให้ดีและที่ผมพูดดวงรายปีของชาวราศีมังกรไม่ค่อยดีถ้าคุณจะเริ่มปรับตัวเองใหม่สำหรับคนที่มีปัญหารักสามเศร้าหรือมีปัญหาทำตัวเจ้าชู้หรือมีปัญหาอะไรต่างๆถ้าคุณจะปรับตัวเองถ้าคุณจะไม่อยากให้ครอบครัวตัวเองเสียใจคุณเริ่มได้ตั้งแต่เดือนนี้นะ คุณคิดตั้งสติและเริ่มตั้งแต่เดือนนี้หยุดซะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างซะ โอเคครับ สวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณมากนะครับ